สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมอาร์ตจากช่อง ArtBake ครับ คลิปนี้จะชวนทุกคนมาทำขนมปังครีมฮอกไกโดนะครับ ก็ตัวไส้นะครับจะไม่หวานมากนะ ตัวแป้งจะนุ่มแล้วก็หอมนมฮอกไกโดมากๆครับ มาดูส่วนผสมกันเลยครับ อ่านะครับ ส่วนแรกก็จะมีแป้งขนมปัง แล้วก็มีแป้งเค้กนะครับ ผสมให้เข้ากันก่อน น้ำตาลทราย สูตรนี้นะครับ น้ำตาลทรายค่อนข้างเยอะนะครับ หรือว่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเลือกใช้ยีสต์ชนิดหวาน อันนี้เป็นนมผงนะครับ จะใช้นมผงปกติก็ได้ หรือว่าถ้าใครหานมผงฮอกไกโดได้ก็จะโอเคเลย คนส่วนผสมให้กระจายตัวนะครับได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราพักส่วนผสมอันนี้ไว้ก่อนนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีเกลือ ยีสต์ชนิดหวาน เนยจืด เนยจืดอุณหภูมิห้องนะครับ ให้เขานิ่มก่อน ไข่นะครับ ไข่เบอร์สอง หนึ่งฟอง แล้วก็นมนะครับ ถ้าใครมีนมฮอกไกโดก็ใช้นมฮอกไกโดนะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้นมจืดปกติขอเป็นนมเย็นนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ใส่ของแห้งนะครับลงในโถผสม เปิดเครื่องนะครับด้วยความเร็วต่ำให้ส่วนผสมเขากระจายตัว พอเราเปิดไปสักพักนะครับ ก็ส่วนผสมกระจายตัวดีตามด้วยของเหลวนะครับ ซึ่งก็จะมีนมจืดนะครับ แล้วก็ไข่ไก่ เราก็จะนวดจนส่วนผสมของของเหลวกับแป้งนะครับ จับตัวกันเป็นก้อน ใช้ความเร็วต่ำก่อนนะครับช่วงแรก เพราะว่าถ้าเราเปิดความเร็วระดับกลางเนี่ยแป้งอาจจะฟุ้งกระจายตัว เมื่อส่วนผสมนะครับ เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้นะครับ ไม่เหลือเศษแป้งด้านข้างแล้ว ผมก็จะตามด้วยยีสต์ใส่ลงไปจะปรับนะครับความเร็วเป็นระดับกลาง ถ้าเครื่องใครนะครับ ปรับไม่ได้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ก็นวดต่อไปเรื่อยๆ นวดจนยีสต์นะครับ กระจายตัวเข้าสู่แป้งโดจนหมด ก็ตามด้วยเกลือนะครับ จากที่เคยพูดไปในคลิปของยีสต์และก็เกลือเนาะว่าเขาทำงานสัมพันธ์กัน นวดต่อไปเรื่อยๆนะครับ พอเกลือนะครับซึมเข้าสู่ตัวแป้งโดจนหมด ผมจะเช็คแป้งโดก่อนว่าตัวแป้งโดที่เรานวดเนี่ยแห้งไปไหม นะครับ ก็ลองจับจับดู นะครับ แบบนี้นุ่มนุ่มมือแล้วนะครับ ก็ถ้านุ่มมือแล้วเนี่ยผมก็จะไม่เพิ่ม ของเหลว นะครับ ก็ นวดต่อไปอีกนิดนึงจน แป้งโดนะครับสามารถยืดหยุ่นออกมาได้ หรือว่าขึงฟิล์มได้เล็กๆ เดี๋ยวเราลองเช็คดูนะครับ อันนี้นะครับก็จะขึงนะครับได้ ขึ้นมาได้นิดหน่อย ได้แบบนี้นะครับ เราก็จะใส่เนยจืดลงไปเลย จากนั้นนะครับพอใส่เนยจืดลงไปก็จะนวดต่อจนได้ฟิล์มเลยนะครับ นวดต่อจนได้ฟิล์มเลยครับ ลองเช็คฟิล์มดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆเราสามารถนวดต่อได้อีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมโอเคละ ก็มาดูต่อที่โต๊ะนะครับ พอเอาเขามาที่โต๊ะนะครับ ผมก็จะรวบโดให้เขามีผิวตึง แล้วก็จะพักไว้ นะครับ พักไว้ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที ก็ขึ้นอยู่ที่อุณหภูมิด้วยนะครับ รวบโดให้มีผิวตึง โอเค ได้แบบนี้นะครับ ใครจะใช้ผ้าชุบน้ำคลุมก็ได้นะครับ ผมเอาจานมาปิดเลย พักไว้นะครับ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที ตอนนี้นะครับ ครบเวลาของที่เราพักแป้งนะครับ ก็ ขึ้นฟูมากพอสมควรเลย กลิ่นหอมนะครับ เพราะว่าครั้งนี้เราใช้นมผงฮอกไกโดเนาะ โรยแป้งกันติดแล้วก็เทโดนะครับ เทแป้งโดลงบนโต๊ะ แผ่เขาออกนิดนึงนะครับ โรยแป้งกันติดอีกหน่อยนึง แป้งนุ่มมากครับ ทีนี้นะครับผมก็จะตัดแบ่งแป้งโดนะครับเป็นก้อนละ สี่สิบถึงห้าสิบ กรัม ก็แล้วแต่ขนาดที่เราต้องการเลยนะครับจะ สามสิบห้า ก็ได้นะครับก็ไซส์กำลัง อพอดี ถ้า ห้าสิบ เนี่ยก็จะใหญ่ไปหน่อยเหมือนครั้งนี้ที่ผมทำเนาะผมก็จะตัดประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กรัม พอตัดนะครับเสร็จแล้วผมก็จะ P-shape เป็นก้อนกลมนะครับหรือว่าขึ้นรูปเตรียมไว้ก่อน วิธีการ P-shape ก็ขึ้นรูปแบบหลวมๆก็คือไม่ต้องแบบว่าไล่อากาศออกจนหมด นะครับแค่คลึงเป็นก้อนกลม เรียงพักไว้ก่อน นะครับ คลึงเป็นก้อนกลม ครับค่อยๆคลึง เก็บปลายเขา ได้แบบนี้นะครับก็เรียงพักไว้ก่อน ผมก็จะคลุมพลาสติกนะครับแล้วก็พักเขาไว้อีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วก็มาขึ้นรูปขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวอันอื่นนะครับผมก็จะทำจนหมดนะแล้วก็มาขึ้นรูปจริงกัน ตอนนี้นะครับครบเวลาแล้ว มาดูนะครับ ว่าแป้งเขาพร้อมไหมนะครับอย่างเนี้ยผมแตะไปเขาก็จะไม่เด้งกลับแล้ว โรยแป้งนะครับรีดไล่อากาศ โอเคพลิกกลับด้าน แล้วก็ค่อยๆนะครับม้วนเข้าหาตัว กดนิดนึงนะครับม้วนแล้วก็กดม้วนแล้วก็กด เก็บปลายให้สนิท แล้วก็คลึงเล็กน้อยครับ ได้ประมาณนี้นะครับเรียงพักไว้บนถาดเลย รีดไล่อากาศจะสังเกตเห็นนะครับถ้าแป้งเขารีแลกซ์หรือว่าพร้อมเขาก็จะไม่ไม่หดตัวกลับแล้ว ค่อยๆม้วนนะครับ ม้วนแล้วก็กดม้วนแล้วก็กดนิดนึง โอเคคลึงออกเล็กน้อยครับ เรียงพักไว้บนถาดนะครับ พอเรียงพักไว้บนถาดจนหมดนะครับ ผมก็จะคลุมพลาสติกแล้วก็พักแป้งเอาไว้อีก สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ระหว่างนี้นะครับผ่านไปสัก สิบ นาทีก็จะเริ่มวอร์มเตาอบ ไฟที่ใช้อบก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา นี้ครบเวลาแล้วนะครับ เรามาลองเช็คแป้งโดดูนะครับว่าพร้อมอบหรือยัง เวลาที่แตะไปนะครับเขาก็จะมี แรงดันกลับมาเบาๆ หรือว่าจะรู้สึกแบบนุ่มมือ นะ แบบนี้ก็ถือว่าได้แล้ว ทาไข่นะครับ ไข่ไก่ผมใช้ไข่แดงนะครับ ผสมกับนมจืดในอัตราส่วนไข่แดงหนึ่งฟอง นมจืดหนึ่งช้อนโต๊ะ นะ ทาบางๆให้ทั่วครับ เราก็จะเอาขนมปังนะครับ เข้าอบเป็นเวลา สิบถึงสิบสอง นาที นะครับ หรือว่าจนกว่าจะสุกก็หมายความว่า อบไปให้สีเขาเข้มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ถ้าสีขาวๆเนี่ยแสดงว่ายังไม่สุกดี เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันครับ อันนี้ก็อบเสร็จแล้วนะครับ เอาออกมาพัก แล้วก็เรียงเขานะครับ พักไว้บนตะแกรงก่อน ให้เขาเย็น พอเดี๋ยวพอเขาเย็นสนิทแล้วเราจะมาฉีดไส้นะครับ ไส้ครีมฮอกไกโดที่เราทำเอาไว้ ก็เป็นคลิปหน้านะครับ สูตรคลิปนี้นะครับ ขอเป็นตัวแป้งก่อน โอเคครับ พักให้เย็นก่อน นี่นะครับ ขนมปังก็เย็นแล้วนะครับ อันนี้ผมทิ้งไว้หนึ่งวันแล้ว นะครับ ก็จะอาจจะ ไม่ได้นุ่มเท่ากับตอนที่เขาออกมาใหม่ๆ วิธีการนะครับ ผมจะใช้ตะเกียบนะครับ คว้านเข้าไป ข้างใน เจาะรูแล้วก็คว้านเข้าไปนะครับ อันนี้นะครับเป็นครีมนมฮอกไกโดที่ผมทำเอาไว้ นะครับ คลิปหน้าเรามาทำตัวครีมกัน ก็บีบเข้าไปเลยนะครับ โอเค อันนี้บีบครีมเสร็จแล้วเราก็จะมาแต่งหน้านะครับด้วยไอซิ่ง ไอซิ่งที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นแบบไม่ละลายเนาะ เป็นไอซิ่งโดนัท ค่อยๆโรย สูตรนี้ตัวไส้จะไม่หวานนะครับผมเลย โรยไอซิ่งเยอะนิดนึง แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบหวานนะครับก็โรยน้อยๆหรือว่าไม่โรยก็ได้ พร้อมชิมรสชาติแล้วครับ โอเคครับต่อไปนะครับก็ถึงขั้นตอนสำคัญมากๆสำหรับการทำฮอกไกโดมิลค์บันนะครับ นั่นคือการชิมนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ โอเค เละเทะนิดนึงนะครับ ครับ หลังจากที่ชิมตัว ฮอกไกโดมิลค์บันนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ครีมสูตรนี้นะครับหวานน้อยแต่ว่ามีความหอม หอมกลิ่นของนมฮอกไกโดมากๆนะครับ พูดถึงตัวแป้งนะครับตัวแป้งก็จะนุ่มนะครับแต่ว่าไม่ได้นุ่มนิ่มมากถ้าเพื่อนๆต้องการความนิ่มมากๆก็แนะนำให้ทำถังจงนะครับใส่เพิ่มเข้าไปตัวแป้งก็จะมีความ นุ่มนิ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำมากขึ้น นะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ